เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าในโลกยุคปัจจุบันนั้นเราอยู่บนโลกที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเราพบว่ามลภาวะอยู่กับเราทุกๆเวลาและทุกๆนาทีไม่ว่าจะเกิดขึ้นจากในอากาศในน้ําในอาหารที่เรากินรวมไปถึงสิ่งที่เราสัมผัสรอบตัวเราล้วนแล้วแต่มีมลาวะและสารพิษแทบทั้งสิน้นซึ่งสารพิษเหล่านี้จะส่งผลให้ตัวเรานั้นเกิดสภาวะอักเสบเกิดขึ้นได้ง่ายรวมถึงภาวะที่เป็นภูมิแพ้แฝงเกิดขึ้นในร่างกายเราได้หลายคนนะครับมีภาวะนี้จนไม่รู้ตัวครับสุดท้ายก็เกิดอาการโรคเรื้อรังตามมามาากกมยยด้วัน สิ่งสําคัญนะครับที่เราจะต้องใส่ใจนะครือการตระหนักเกี่ยวกับสุขภาพของตัวเองนะครับเพราะถ้าเก <ys> ิด <uz> <ม>ว่าเราปล่อยปะละเลยมากเกินไปนะสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับตัวคุณเองอาจจะกลายเป็นผู้ที่มีโรคเรื้อรังเกิดขึ้นในร่างกายโดยที่คุณไม่รู้ตัวในบางครั้งนะครับโรคเรื้อรังที่เกิดขึ้นนะครับเมื่อคุณตรวจพบและพบเจอนะครับอาจจะพบว่าเป็นเวลาที่สายเกินไปแล้วสิ่งที่คุณนะครับจะต้องตระหนักเกี่ยวกับสุขภาพของตัวคุณเองนะครับไม่ว่าตอนนี้ตัวคุณเองนั้นจะมีสภาวะภูมิแพ้แฝงอยู่หรือตัวคุณเองนะ หรือแม้กระทั่งการมีโรคเรื้อรังเกิดขึ้นแล้วนะคะคุณรู้ไหมครับว่าการได้รับสารอาหารที่ถูกต้องนั้นสามารถแก้ปัญหาภาวะอักเสบที่เกิดขึ้นในร่างกายของคุณได้ถึงเวลาแล้วครับที่ร่างกายของคุณจะได้รู้จักกับ power of f e e l i n g สารอาหารสวรรค์ที่ช่วยเยียวยาและฟื้นฟูร่างกายของคุณ S v สเวลลาพัน้ำว่านหางจระเข้ผสมสารกัดจากโกจิเบอร์รี่และวิตามินซีการันตีรางวัล innovation readerboard จากเวทีชีวจิตอวอร์ดปี2020 อุดมไปด้วยสารอาหารจากว่านหางจระเข้สายพันธุ์จำเพาะ b a บ b a ดนซ e n s i s muller ซึ่งสก,กัดลงขวดภายในสองชั่วโมงคุณจะได้รับสารอาหารจากว่านสายพันธุ์นี้อย่างครบถ้วนไม่ว่าจะเป็น알ลอกตินเออโลคูตินอโลมิซินซึ่งช่วยในการฆ่าเชื้อและต้านการติดเชื้อต่างๆให้กับร่างกายคุณบาบาโลอินซึ่งช่วยต่อต้านการติดเชื้อต่างๆให้กับร่างกายมีกรดอะมิโนนะครับมีสารโพลีแซคาไลมีสารแอนทราควีโนนและสารสก,กัดอื่นๆที่อยู่ในว่านหางจระเข้ชนิดนี้นะครับช่วยลดอาการอ,าการอากักเสบรวมไปถึงโกจิ เบอร์รี่และวิตามินซีที่ช่วยรักษาความสดให้กับว่านสายพันธุ์นี้ทําให้คุณได้รับสารอาหารจากว่านสายพันธุ์นี้อย่างครบถ้วนและสรรพคุณผลลัพธ์ที่คุณจะได้นะครับหนึ่งเลยครับสามารถต้านและยับยั้งการเกิดเซลล์เพี้ยนหรือภาวะเซลล์มะเร็งได้สามารถยับยั้งการติดเชื้อไวรัสนะครับได้นอกจากนี้ยังช่วยกระตุ้นนะครับสร้างเม็ดเลือดขาวทําให้ร่างกายของคุณมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงขึ้นสามารถลดภาวะน้ําตาลในเลือดได้นะช่วยกระตุ้นนะครับฟื้นฟูเซลล์ต่างๆในร่างกายคุณให้สามารถกลับมาทาําาางงนนนรรววมมถึะะคับช่ยสแแแผแลลลดู ทางเดินอาหารคุณตั้งแต่หลอดอาหารกระเพาะไปจนถึงลำไส้ในการดูแลนะครับไข่้อของคุณให้มีการหล่อลื่นมากขึ้นรวมถึงสมานแผลที่ผิวของคุณได้อีกด้วยสรรพคุณเยอะขนาดนี้นะครับเป็นตัวที่ช่วยฟื้นฟรูร่างกายคุณได้ง่ายมากๆเพียงการรับประทานเพียงแค่ครั้งละ30 ml 3เวลาเช้าเที่ยงเย็นนะครับก็สามารถฟื้นฟรูร่างกายคุณได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเลยประโยชน์เยอะขนาดนี้เหมือนที่ผมบอกไปครับว่า power of healing นี่คือสารอาหารสวรรค์ที่ช่วยเยียวยาและฟื้นฟูอย่างแท้จริงกับ s v a Plus ครับ